ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันส่งงานนะ นี่ก็มีมีดส่งทั้งหมด สอง สี่ หก แปด สิบ เล่มนะครับ ก็ส่วนมากจะเป็นงานหลักๆนะครับ ที่ที่ทำตลอดก็คือ เอ่อ ปลังนะครับ ปลัง คูคุรีนะครับ ตัวนี้ไม่ได้รับคมนะ คูคุรีนะครับ สิบสอง นิ้ว ตัวนี้เท่มาก สั่งเยอะมากครับ ตัวนี้ก็ร่วมๆจะยี่สิบเล่มแล้วนะ ก็ส่วน พลังตัวนี้หกสิบยังไม่ลดเลยครับ ก็คือทำ ทำออกมาแล้วก็ส่งไปก็คือคิวก็ยังไม่ลดเลยนะ ตัวนี้ขายดีมากครับ ด้วย สมดุลน้ำหนักมันเทไปข้างหน้านะครับ เนี่ยครับ มันเทไปข้างหน้าหลัก มันจะฟันได้หนักหน่วงครับ แล้วก็มีพลังในการทำลายในการฟันนะครับ ฟันได้ลึก เปิดคมแบบ นะครับ คมแบบ V V แต่ V ไม่ไม่ไม่มากนะจะกึ่งกึ่งกึ่งคอนแวคนิดๆครับ ก็ จะให้ มันจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับทั้งใบนะครับ จะไม่เป็นเหลี่ยมนะครับ ก็ สันหนาครับ สันหนาเท่ากับพลาเลย สันเจ็ดมิลนะครับ หกเจ็ดมิล น้ำหนักนี่ไม่ต้องห่วงครับ หนักการฟัน ขายดีมากครับ ก็ราคาไม่แพงด้วย ผมทำราคาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งนะครับ ก็ ตรงนี้ใบเจ็ด เอ่อ สิบเอ็ด สิบนิ้วถึงสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตรงนี้ balance กำลังดีครับ ถ้ายาวกว่านี้ก็ balance จะไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ละครับ เนี่ย นี่ก็แพ็คแล้วนะครับ รับคมแล้ว เหลือสามตัวนี้ยังไม่ได้รับคม ก็ คุยเรื่อง balance balance มีดค่อนข้างดีครับ ก็มียอดสั่งมาเรื่อยๆนะ ที่สั่งไป ก็จะติดใจสั่งอีกนะครับ คน เล่มหนึ่งไม่พอต้องมีสองสามนะ งานสวนงานไร่งาน นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างครับ มันเหมาะสำหรับการฟันยืนนะครับ ยืนฟันเนี่ย ยืนฟัน ลักษณะการฟันมันจะพุ่งไปข้างหน้าครับ เวลา ฟันเนี่ย ถ้าหลุดหลุด หลุดมือเนี่ย มันมันสมมติว่าไม่ขาเรานะครับ มัน มันจะไม่โดนขานะ เพราะว่าคมมันเชิดไปข้างหน้าครับ ต่างจาก มีดธรรมดาอย่างนี้ครับ คมมันตรงนะ การฟันมันจะโดนโดนเรานะครับ ไอ้ตัวนี้ถ้าพลาดก็คือไม่โดนนะ เพราะคมมันมันเชิดไปข้างหน้าครับ มันเป็น เขาเรียกอะไร เอ่อ การออกแบบของ คน เอ่อ แถบมาลายูนะครับแถบ เนี่ยภาคใต้ ของไทยจนถึงอินโดนีเซียนะครับ คือเขาออกแบบมาค่อนข้างดีนะ ผมก็เลยมามา มาเอ่อ ปรับปรุงด้ามนะครับให้มันให้มันทันสมัยแล้วก็รับมือมากขึ้นนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้นะ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ นี่ครับจับ เนี่ย มันจะไม่หลุดมือนะครับ ด้วยนิ้ว นิ้วที่กำเนี่ย อย่างนี้ ครับกำ นะครับ ก็จังหวะจับมันมีสามจังหวะนะครับ คือจับตรงนี้ครับสำหรับงานเหลานะ มันจะจับง่ายครับ control ง่ายงานเหลางานครัวก็ได้ครับครัวก็จับตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่ เนี่ยครับ ด้วยตรงนี้นะครับมันมันไม่บางนะ แล้วก็ลบเหลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ครับมันจับสามารถจับได้เลยจับเต็มๆเลยได้เลยครับ เนี่ยเหลาครับ แล้วก็ ขยับขึ้นมาก็คืองานสับ งานฟันที่ละเอียดนะครับแบบนี้ก็ฟันที่หนักหน่วงครับ ก็มันจะเพิ่มพลังงานขึ้นมานะครับ ให้จังหวะในการฟันได้มากขึ้นครับ มีดเล่มนี้เหมาะ กับการฟันครับ ด้วย ที่จริงแล้วผมคือลอกแบบมาจาก Gerber นะ จี บี ครับแล้วก็ มันแข็งไปก็เลยเอามาปรับเป็นสไตล์ของตัวเองก็คือด้ามที่ soft ลงครับสันละไดสันใบแล้วก็สันด้ามครับเป็นระนาบเดียวกันนะเพื่อในการ smooth ครับในการฟันนะครับใครที่เคยใช้จะจะรู้ ก็ใครที่เคยใช้แล้วมาคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะ ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับราคาไม่แพงแล้วก็ ขายดี ใช้งานดีมากเยี่ยมเลยครับอยากให้ไปลองแต่ว่าตอนนี้คิวคิวค่อนข้างเยอะรอหน่อยครับงานดีมีคุณภาพแน่นอนครับ ก็มีดทุกเล่มนะครับมีประกันนะสามารถเคลมได้จะบิ่นจะแตกจะหัก ด้ามจะแตกนี้ก็ส่งกลับมาทำด้ามให้ใหม่นะครับ ก็คิดเฉพาะค่าส่งอย่างเดียวนะครับไม่ได้คิดอื่นๆ ก็ ใบมีดแตก ก็ ถ้ามันแตกบิ่นเสียหายมากผมส่งเล่มใหม่กลับคืนไปให้ไปให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะ แต่มีดที่ส่งเคลมก็คือผมขอแค่ค่าส่งนะครับหกสิบบาทแค่นั้นทุกเล่มครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฝรั่งนะ ขายดีครับขายดี ตัวนี้เป็นเหน็บอันนี้ไม่พูดดีกว่ามันไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่ครับ ก็จะเป็นเหน็บนะครับ เหน็บมีดแหลมแบบอีสานนะครับ ตัวนี้จะอ้วนหน่อย ตัวนี้จะสวยหน่อยนะครับ ก็ไม่ต่างกันครับแค่ต่างกันนิดๆหน่อยๆเทค มุมมิติมันแค่นั้นนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มเป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่ขายดีเพราะ มันค่อนข้างจะ คนรุ่น รุ่น รุ่นรุ่นประมาณสามสิบสี่สิบอัพเนี่ยครับจะจะจะยังนิยมนิยมมีดทรงนี้นะครับ เพราะทำไมมันมัน มันเป็นทรงคลาสสิกครับแล้วก็ใช้กันมาเนิ่นนาน หลาย ปีแล้ว ก็เลยติดกัน ครับก็ด้วยด้วยผมออกแบบด้ามนะครับ ผมออกแบบด้ามให้เป็นวงรีนะเป็นรูปรูปรูปเอ่อรูปไข่นะครับ เอ่อตรงนี้จะเรียบนะครับ นี่เออเห็นไหมครับเห็นไหมตรงนี้จะเรียบนะเพื่อการล็อกมือครับ โดยปกติแล้วมีดมีดเหน็บธรรมดาจะด้ามจะกลมนะครับมันมันทำให้พลิกนะเวลาเรา control ฟันมีดนะครับมันจะพลิกไปพลิกมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็น เอ่อวงรีครับเป็นรูปไข่นะครับตัวนี้จะล็อกมือล็อกนิ้วอย่างนี้นะครับ ก็ นี่ครับ ช่วยในการ control มีดนี่ดีหักสับหั่นซอยมีดพกพาครับเก้า แปดนิ้วครึ่งถึงเก้านิ้วนะตัวนี้ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งครับ ด้วยนี่ครับกั่นยาวถึงนี่เลยนะครับกั่นใหญ่แล้วก็ยาวนะ ใครที่เห็นรูปนี่ภาพนิ่งผมจะเห็นว่าผมทำกั่นใหญ่แล้วก็ยาวครับ เพื่อการแข็งแรงของมีดนะครับแล้วก็มันก็จะเวลาฟันก็จะนิ่มนวลนะไม่แข็งกระด้าง นะครับ มีดพก ครับ ต่อมาคือกุรคานะครับหรือว่า มีด คูคุรีนะครับ ตัวนี้สิบสองนิ้วนะครับเป็นมีดที่ ผู้ชายหลายๆคนโดยผมผมด้วยนะครับ ชอบมากครับแล้วก็ เป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับ ทรงก็คืออาวุธเลย ส่วนใครจะคิดคิดจะพกเข้าป่าผมว่าไม่แนะนำนะครับมันหนักนะแล้วก็ ผมอัดสันไปที่แปดมิลนะครับ จากเหล็กหกมิลนะครับจากเหล็ก แค่นี้ ครับผมอัด เหล็กหนาอย่างนี้นะครับเหล็กกว้างขนาดนี้ครับผมอัดเข้าไปครับ ให้มันหนานะตรงนี้เพื่อเพิ่มความหนาครับแล้วกันเนี่ยยาวถึงนี่เลยครับ ครับมีติดตูดด้วยนะครับ กันยาวถึงนี่เลยนะครับ กันใหญ่แล้วก็หนาครับ <coughs> ก็ตัวนี้พิมพ์ผิวหลุมนะลูกค้าสั่งแต่ติดต่อไม่ได้ครับตัวนี้ก็มีคนรับไปแล้วนะครับตัวนี้ สองพัน บาทนะครับด้ามกระพี้เขาควาย ครับตัว สังเกตก็คือกุลขาในเนปาลจะจะคอมันจะไม่เหมือนอีเนบนะครับ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมครับเนี่ย คอมันจะลบเหลี่ยมนะครับ ครับลบเหลี่ยม ทั้งสองข้างนะครับ ก็ ผมก็ปรับปรุงจากของดั้งเดิมนะครับของเนปาลจริงๆก็คอมันจะใหญ่ครับใหญ่ประมาณนี่เลยครับ แล้วทีเนี้ยมือ มือเราไปกำของใหญ่มากๆมันเหนื่อยล้าครับ เหมือน ครับเกิดความเหนื่อยล้านะครับแล้วก็มันก็ จะไม่กระชับ มันไม่ตอบโจทย์สำหรับคนบ้านเรานะว่าเราจะคอประมาณนี้ครับ นิ้วนิ้วสอง ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้ครับ ก็เนี่ยผมเป็นคนมือใหญ่นะครับ เนี่ยด้ามหกนิ้วครับ ลายสวยมาก ก็มีดทุกเล่มนะครับผมชอบมีดที่มีสมดุลนะครับผม ผมไม่ชอบมีดสวยงาม ไม่ชอบใบที่ขาว ครับไม่ชอบ ด้ามที่มันวาวนะครับ มันขาด texture นะครับมันขาดความ หนึบนะครับเวลาเราจับเนี่ย มันจะมีความหนึบนะครับมีความสากนิดๆนะครับด้ามผม ผมจะเรียบแต่ไม่เรียบไม่เรียบไม่มากครับจะมีลายขัดอยู่นิดๆหน่อยๆนะใช้ไปนะมันจะเรียบเอง ด้ามที่เรียบมากๆครับเวลาโดนน้ำมันจะลื่นนะ เหมือนกันครับเนี่ย มันจะลื่นนะมันไม่มีตัวล็อกนิ้วนะครับตัวนี้มันเป็นอีเนบนะครับ ทีนี้มีล็อกนิ้วนะครับ ก็สไตล์การทำด้ามของผมจะเป็นขวดโค้กนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลับคมนะครับ ไอ้ลับคมเราไม่กล้าเอามาเล่นนะ ก็จะเห็นไหมครับมันเป็นขวดโค้กนะ ครับ มันจะเป็นขวดโค้กครับ จะป่องแล้วป่องตรงกลางนะครับแล้วก็บาน ตรงตรงท้ายนะ เพื่อในการรับอุ้งมือครับอุ้งมือเราเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ตรงสันมือนะครับจะเข้าตรงเว้าเนี่ยนะครับ แล้วอุ้งมือก็จะรับอย่างนี้นะครับ ก็เป็นสไตล์การทำด้ามของผมนะครับ ก็ จะจะส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันครับ แม้แต่คูคูรีนะครับ ก็ยังเป็นเหมือนกันนะครับ จะเป็นขวดโค้กนะครับ ก็นี่ครับ จะเข้าตรงสันมือนะครับ นี่ครับ ก็คูคูรีมันจับได้หลายทาง จับได้หลายระดับนะครับ จับตรงนี้ก็ได้ครับ สำหรับการฟันนะ ตัวนี้คือการหลุดนะครับเอ่อตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับการฟันนะ เพราะว่า เอ่อท้ายตัวนี้จะแทงมือนะครับ ก็ถ้าไม่ทำมันมันมันไม่ครบเครื่องนะครับ ถ้าเราไม่ทำเอ่อ ด้ามที่เป็นใบใบพายอย่างเงี้ยครับ แบบเนี้ย ก็คือมันขาดเอกลักษณ์ไปครับ เนี่ย มันเป็นใบพายข้างเดียวนะ ตัวนี้รับคมแล้วครับ ไม่ไม่ค่อยอยากจับมันนะ ครับ เหมือนกันครับ ด้ามผมจะเป็นขวดโค้ก ครับ ตัวนี้มีล็อกมือตรงนี้นะครับ ก็ ก็อีกอย่างนะครับ จะทั้งช่างแล้วก็ทั้งผู้ใช้มีดนะครับ มีด มีดทุกเล่มผมนะ เวลาจะใช้ถึงจะมีคมนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีดที่พร้อมใช้ควรจะอยู่ในซองนะครับ หรือไม่ก็หาอะไรห่อให้มันเรียบร้อยนะครับ เวลาเรารับมีดอย่ารับให้คมมากครับ ให้คมช่วงเฉพาะช่วงประมาณนี้นะ ช่วงที่ใช้งานครับ อย่างนี้ไม่ต้องคมมากครับ มันอันตรายกับนิ้วเรานะครับ บางทีเราจับอย่างเงี้ย เพราะว่าการใช้มีดของแต่ละคนเขาไม่ไม่จับเฉพาะด้ามอยู่แล้วครับ พอมีดก็ต้องจับต้องใช้นะครับ งานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะ ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ เนี่ย เนี่ย เวลาจับใช้งานละเอียดอย่างนี้นะครับ เหน็บเหมือนกันครับ เหน็บผมก็จะมีช้อยไว้ตรงนี้นะครับ บางทีเราจับใช้งานอย่างนี้ ครับ เนี่ย เหลาดินสอหรือว่าเหลาอะไรเล็กๆนะครับ นี่คือ เนี่ยครับการใช้งาน ก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ มีดที่พร้อมใช้เท่านั้นถึงจะมีคมนะ อย่างนี้มันไม่มีคมครับ ผมยังไม่ทำคมนะ ไอตัวที่มีคมแล้วผมจะไม่มาเล่นมันนะครับ คือจะห่อให้เรียบร้อยครับ ก็คือรู้แล้วว่ามีดตัวนี้มีคมนะ คมก็ ก็มีดในคลิปนะครับแลมโบ้ก็ ตัวนี้ก็มีออเดอร์ก็มาอีกครับ แต่ก็จะทำก็ก็ขอเวลาเคลียร์งานปลังกับอีเน็ตก่อนนะครับ ตัวนี้เยอะมากครับ แล้วก็งาน ค่อนข้างเยอะครับ ก็เดือนนี้ก็ เอ่อสี่สิบ สิบสี่สิบสี่ อีกสิบ ยี่สิบสี่ ครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับ ผมส่งมีดไปแล้วยี่สิบสี่เล่มครับ แล้วก็เลื่อยอีกสิบห้าเล่มนะครับ ก็งานค่อนข้างนี่ครับ ตกแล้ว ก็วันละเล่ม นะ ก็เฉลี่ยครับประมาณนี้นี่คืองานหนึ่งอาทิตย์นะครับ เอ่อหนึ่งอาทิตย์กับอีกสองวัน เป็น ผมทำงานอาทิตย์หนึ่งหกวันนะครับก็จะประมาณแปดวันนี่แปดวันได้มีดสิบเล่มนะครับ ทำวันละเล่มยังไม่เร็วเท่ากับทำทีละห้าเล่มแล้วก็ ประกอบแล้วก็ห้าเล่มประกอบแล้วก็มาเก็บงานวันเดียวนะครับก็จะเป็นอาทิตย์หนึ่งประมาณสิบเล่มครับ ก็ <coughs> ก็ทำได้กำลังการผลิตทำได้แค่นี้นะครับก็พยายาม จะเร่งมือเต็มที่แต่ว่าบางงานมันมันละเอียดอ่อนนะครับเราต้อง เอ่อใช้ความ เอาใจใส่นิดนิดนิดหน่อยนะครับ บางบางงานมันยังมีรอยขัดนะครับรอยตะไบเล็กๆตรงนี้นะก็อย่าไปถือว่ามันเป็นตำหนินะครับมันอย่าไปซีเรียสกับมันเพราะว่า ผมอยากให้มีด เราเอาไปใช้งานนะครับไม่ได้เอาไปวางไว้บนตู้นะ แล้วก็มีดทุกเล่มครับใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ อย่างนี้ครับ ครับ ปลายบางเนี้ยไม่หักนะครับไม่แตก ครับ ก็ขนาดปลายที่บางเนี่ยนะครับ ก็คมใช้งานนะครับสำหรับงานฟันไม้นะคมหนึ่งมิลก่อนเปิดเปิดคมนะครับก่อน stop คมนะ ให้เหลือแก้มคมไว้หนึ่งมิลลิเมตรนะครับแล้วก็ค่อย ค่อยทำคมนะ มันจะแข็งแรงครับฟันของแข็งได้ ยกเว้นเป็นฟันตะปูนะครับ <laughs> ไม่ไม่จำเป็นนะเราไม่ได้ ทำมีดมาเพื่อไปตัดตะปูไปตัดลวดตัด โซ่อะไรทั้งสิ้นนะครับมันมีข้อจำกัดของมันนะครับของแข็งมันแพ้นะครับ อของแข็งแข็งบางมันเปราะนะครับ ถ้าแข็งหนามันทนทานครับ ถ้าอยากใครอยากได้มีดตัดตะปูบอกนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะ แล้วก็อย่าไปฟันไม้นะมันฟันไม้ไม่เข้า มีดพวกนี้คือมีดใช้งานนะครับฟันไม้ทำกับข้าว เหลาตอกเหลาไม้ไผ่นะครับใช้งานเต็มที่ครับ จุดประสงค์มีดมันมีแค่นั้นนะครับอย่าใช้งานผิดประเภทนะ ก็จะจบคลิปแค่นี้นะครับก็วันนี้ก็มา มา ส่งงานนะครับในหนึ่งอาทิตย์ที่ทำมีดนะครับ อาทิตย์ก่อนส่งสเกลไปนะครับสเกล แปดเล่มนะครับ ก็อาทิตย์นี้ก็ ก็เท่าที่เห็นนะครับมีโบวี่เออไม่ใช่โบวี่ดิ มีเอ่อแลมโบ้นะครับ เอ่อ อีเน็บยาวนะครับ ก็มีปลังครับ อีเน็บสั้นนะครับ ก็ คูครีนะครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับครับช่างโจ๊กก็ขอบคุณมากๆในการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วย ก็จะทำคลิปดีๆออก เรื่องมีดนะครับ ใครมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบอัดคลิปตอบนะครับ อ๋ออีกอย่างผลิตภัณฑ์การรักษา รักษา ใบมีดนะครับ ใช้แล้วก็ต้องเช็ดเช็ดนะครับก็ใช้นี่ครับสกอตไบรท์นะถูๆหน่อยแล้วก็ใช้น้ำมัน ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ น้ำมันสเปรย์ทั่วไปครับ แล้วก็ถ้าทาด้ามทาใบก็ได้ครับก็ใช้น้ำมันมะพร้าวนะครับน้ำมันมะพร้าวครับ ก็ ตัวนี้ก็จะปลอดภัยกว่าตัวน้ำมัน ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับก็จบคลิปไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ คงวันนี้ก็จะแพ็คของนะครับแล้วก็ส่งงานลูกค้านะครับ ก็เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตงานให้ดูนะครับว่า งานอาทิตย์หน้าจะเป็นยังไงถึงคิวใครแล้วอย่างเงี้ยครับ ส่วนนี้ แลมโบ้กับ คูครีนะครับ ท่านที่สั่งไว้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ก็ต้องยกยอดให้เป็นคิวถัดไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับก็เข้าใจนะ ครับสวัสดีครับ